2. ติสสเมตเตยมาณวกะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของติสสเมตเตยมาณพ ติสสเมตเตยมาณพทูลถามดังนี้ ใครชื่อว่าเป็นผู้สันโดษในโลกนี้ ความหวั่นไหวทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ใคร ใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้วไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา พระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ ใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เมตเตยะ บุคคลเป็นผู้มีพรหมจรรย์เพราะเห็นโทษในกามทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษผู้คลายตัณหาแล้วมีสติทุกเมื่อ รู้ธรรมทั้งหลายแล้วดับกิเลสได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ภิกษุนั้นชื่อว่ารู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว ไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา เราเรียกภิกษุนั้นว่าเป็นมหาบุรุษ ภิกษุนั้นชื่อว่าล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ ติสสเมตเตยมานวกะปัญหาที่สองจบ